ผมว่าลิซ่ายังไม่ใช่ Soft Power แต่เป็น Hard Power ของเมืองไทย แล้ววันนี้ก็อยากให้เห็นว่า Hard Power เนี่ยมันไม่ soft แล้วมันหนักมันหนักจริงๆแล้วผมว่าเป็นแรงบันดาลใจ ไม่ใช่ว่าคนไทยจะต้องเป็นศิลปิน แต่ผมว่าคนไทย ทำอะไรก็ได้ในโลกใบนี้ครับและอย่าให้วันเวลาผ่านไป แล้วก็ให้ความเชื่อว่าเราไม่สามารถมีที่ยืนบนโลกใบนี้ได้
เรื่องการสัมภาษณ์ลิซ่าค่ะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับพี่ถามถึงความรู้สึกพี่วูดดี้ก่อนเลยหลายคนอยากมี moment แบบนี้
ขอคิดความรู้สึกก่อน จำได้ครั้งแรกที่คุยกันคือตอนออนไลน์ที่สัมภาษณ์แล้ววันนั้น ก็ไม่ นึกถึงวันที่จะได้มีโอกาสคุยกันสดๆ เพราะมันผ่านมาหลายปีแล้วนะครับแต่ล่าสุดตอนนี้เขาออกอัลบั้มมา แล้วก็ บอกว่าอยากได้มีโอกาสร่วมสัมภาษณ์ แล้วก็ ตื่นเต้นนะ แต่ด้วยความที่ว่าอาจจะรู้จักกัน ก็ไม่ได้ตื่นเต้นแบบมากขนาดนั้น แต่พอเอาจริงวันนั้นที่พี่สัมภาษณ์อะตื่นเต้นทั้งคู่ เพราะว่าน้องเขาก็ไม่เคยได้มีโอกาสเปิดใจในระดับนั้น เราเองก็นึกภาพว่าจะได้สัมภาษณ์ลิซ่าแบบตัวต่อตัวจริง ๆ เป็นยังไงเนาะ มันก็ตื่นเต้น ก็ยอมรับว่าตื่นเต้นทั้งสองฝ่าย แล้วก็คุยกันก่อนเริ่มถ่ายทำว่าขอให้มัน ออกมาจากใจธรรมชาติที่สุดแล้วกันไม่ต้องคิดเยอะอะไรเงี้ยต่างคนก็แบบไม่ต้องคิดเยอะเอาเลยลุยก็นั่งคุยกันจากเดิมไม่กี่นาทีกลายเป็น1 ชั่วโมงนะ
ค่ะ
แต่ที่ตัดออกมาก็ส่วนหนึ่งเพราะมันยาวพอสมควรครับในวันนั้น ก็ดีใจที่หลายๆคนได้มีโอกาสฟังเรื่องของเขา ไม่อยากจะพูดในนามของรายการแต่พูดในนามของเขามากกว่าที่เขาได้ถ่ายทอดความรู้สึกที่เขาไม่เคยเล่าหรือไม่เคยพูด แล้วก็เชื่อว่าการที่เขาได้มีโอกาสเล่าในวันนั้นก็เหมือนเป็นการได้เปิดเผยความในใจอ่ะผมว่าการมีศิลปินระดับนั้นเนี่ยทุกคนก็ได้ติดตามข่าวแล้วก็ชื่นชมว่าโอ้โหเก่งมากผู้หญิงคนนี้10 กว่าปี แต่ก็มีหลายคนที่ไม่รู้หลายเรื่องที่เขาต้องเจอต้องอ่านแล้วเขาเป็นคน ก็ไม่เหมือนทุกคนเลยครับ เก็บไปอ่านดูโน่นนี่นั่นแล้วสุดท้ายพอเขาได้พูดออกมาจากใจ แล้วก็หลายเรื่องที่ผมไม่รู้มาก่อนนะ เรื่องที่เป็นซาแซงผมก็ตกใจนะหมายถึงว่าทีมงานก็บอกว่าเขาอยากจะแบ่งปันบางเรื่องที่เขารู้สึกว่าเขาเป็นห่วงมาก แล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะยังไงดีก็ให้พูดมาก่อนก็เล่าให้ฟัง สุดท้ายก็ดูกันว่าเหมาะสมไหมในการ on air ก็ออกมาดีเพราะว่าผมว่ามีคนจะเป็นห่วงเป็นใยเขามากขึ้น จะเข้าใจพื้นที่ส่วนตัวเขามากขึ้น บางทีเราก็เห็นเขาเดินก็ถามเขาเคย ให้ทีมงาน เนี่ยลองถามหรือถามเองผมจำไม่ได้ว่าแบบมันคืออะไรนะที่ถ้าเกิดอยู่ที่ร้านอาหารแล้วนโยบายคืออะไรให้ถ่ายหรือไม่ถ่ายอยากรู้พอเราเห็นแล้วออกเข้าใจแล้วมันคือเรื่องผู้หญิงอะเขาก็อยากแต่งหน้าเขาก็อยากให้มันดูดีใช่ไหมและ น้องบางทีเขาก็ ไม่ได้แต่งเต็มตลอดเวลาเขาออกมากินข้าวสบายๆเราก็เลยเข้าใจว่าผู้หญิงก็คงอยากสวย แต่ว่าเวลาที่มัน มาลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวมากเกินไปแล้วผมว่าเขาอาจจะไม่ได้พูด มันเป็นตรงนั้นแหละที่เขาวิตกกังวลและตระหนกและยิ่งถ้าได้มีโอกาสติดตามเขาได้มีโอกาสพูดถึง เหตุการณ์ที่มันทำให้เขารู้สึกเป็นกังวลใจมากดังนั้นอะไรที่มัน เพราะเราคบกันหมายถึงว่าเรารู้จักกันเราก็จะแบบบางทีเราก็เอ๊ะทำไมเขาถึงกังวลแล้วก็ไม่รู้มันคืออะไรจนกระทั่งอีกวันที่ได้สัมภาษณ์ก็รู้ว่าอ๋อมันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้ในชีวิตของเขา
พี่วูดดี้สัมภาษณ์คนมาเยอะกับการที่เขาพูดเรื่องซาแซงที่เขาไม่เคยพูดให้ใครฟังพี่วูดดี้จับสังเกตเขาเป็นยังไงบ้างอ่ะพี่วูดดี้
ครับ เขานิ่งก่อนที่เขาจะเรียบเรียง แล้วผมก็บอกว่าอ่ะเล่ามาก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเขาก็เล่าเท่าที่เขาสามารถแล้วเราก็แบบเราก็มีความรู้สึกว่าทำไมถึงปล่อยให้มันเกิดขึ้นทำไมไม่ได้จัดการกับเรื่องนี้ถ้าเป็นคนแล้วก็ในหัวแล้วก็ เหมือนหลายๆที่หลายๆคนคิดอะทำไมถึง อยู่มาได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมว่าโชคดีตรงที่ว่าตอนนี้เขาก็มีพื้นที่ปลอดภัยเยอะมากในชีวิตเขาเขาเดินทางไปหลายแห่งแล้วผมว่าจากเหตุการณ์เนี้ยมันก็ทำให้หลายๆคนเป็นห่วงเขามากขึ้นแล้วก็ ให้เกียรติเขามากขึ้นผมว่านะจากเดิมถ้าเกิดไม่ได้พูดเรื่องนี้อาจจะแบบไม่เข้าใจว่าเอ๊ะอะไรยังไงแต่วันนี้การที่คุณจะไปขอถ่ายรูปน้องเขาน่ารักมากเขาถ่ายรูปกับทุกคนไม่เคยปฏิเสธไม่อะไรเลยแต่ว่าถ้าบางทีมันมาประชิดใกล้ตัวมากจับผมก็เลยเริ่มเข้าใจแล้วว่าอ๋อ คือนอกจากลิซ่าเองผมว่าศิลปินหลายๆคนในระดับที่มี top fan เยอะๆมากครับเราไม่มีวันรู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเขาก็ทำให้เราเข้าใจ ให้เรานึกว่าเราเข้าใจเขาแล้วในระดับหนึ่งแต่เข้าใจมากไปกว่านี้อีกว่าอ๋อที่มาที่ไปของคนคนหนึ่งที่แค่ต้องการความปลอดภัยแต่ยิ่งหนึ่งต้อง ผลงานออกมาทุกสัปดาห์สองก็คือกดดันจากงานที่ออกมาผมว่า ผมอยากจะมอบโล่ให้เขามากเลยโล่รางวัลมนุษย์ดีเด่น ประจำปี 2024 เพราะว่าคือต้องยอมรับจริงๆว่ามนุษย์อะไรวะโคตรเจ๋งเลยผมดูเขาแบบมึงเจ๋งมากอ่ะ หนูเจ๋งมากคุณเจ๋งมากเลยดีกว่าเพราะว่าผ่านมาได้ทุกอย่างแล้วก็ยังสามารถมีความมั่นใจที่จะไปต่อ แล้วก็เมื่อรู้สึกเฟลก็ยังลุกขึ้นมาได้ผมมองว่านี่คือแรงบันดาลใจอย่างแท้จริงผมมองไม่ได้มองว่า เด็กบุรีรัมย์มาสู่แบล็คพิงค์ผมว่ามันอันนั้นคืออดีตแล้วอะผมว่ามนุษย์คนหนึ่งในปีที่ผ่านมาทำได้หลายอย่างขนาดนี้ ผมว่า สุดยอดมากแล้วได้เล่นละครมันเยอะอะผมก็เลยเนี่ยแหละครับก็ได้มีโอกาสนั่งคุยก็เป็นช่วงหนึ่ง แล้วก็ผ่านไปแล้วครับ
ลิซ่าแตกต่างจากคนอื่นยังไงครับพี่วูดดี้ลิซ่าแตกต่างจากคนอื่นยังไงเวลาที่เราสัมภาษณ์กับเขา เขาแตกต่างไม่เหมือนคนอื่นยังไงนะ
ผมว่า แขกแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะใช่ป่ะแล้วลิซ่าก็เป็นลิซ่าก็ แตกต่างกันก็เป็นลิซ่ามั้ง <laughs> นึกคำตอบไม่ออกเพราะว่าแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเพียงแต่ว่าเขาอาจจะ ถ้าเปรียบเทียบกับ category ก็น่าจะเปิดใจ เป็นศิลปินไทยคุยกันภาษาไทยใช่ไหมครับเปรียบเทียบกับศิลปินอื่นที่อาจจะไม่ได้ใช้ภาษาไทยอาจจะเป็นภาษาที่เขารู้สึกคุ้นเคยคุ้นชินก็เลยคุยกันได้อย่างง่ายไม่ต้องคิดคำมากประมาณนั้นก็
เบื้องหลังของเขาเป็นยังไงบ้างอ่ะพี่วูดดี้กับการที่เขาหน้าจออาจจะเห็นแค่แบบ part หน้าจออย่างเดียว part การแสดงก็น่าแบบแค่การแสดงที่เขาได้เห็น
ครับ
แต่เบื้องหลังอ่ะพี่วูดดี้เขาเป็นคนยังไง
ผมว่าเบื้องหลังกับเบื้องหน้าเขาเหมือนกันเลยนะ เบื้องหลังกับเบื้องหน้าเขาเหมือนกันอย่าง ตอนนี้เขาตอบผมก็แบบโหมาไกลมากเลยเพราะว่าเราจำได้นานมากแล้วเขายัง เนี่ย2-3 ปีที่แล้วผมว่าเขาออกรายการสัมภาษณ์จนเขาเป็นมืออาชีพแล้วอะฮะตอนนี้ แล้วบวกกับการแสดงบวกกับหลายๆศาสตร์ที่มันผสมกันนะผมว่าตอนนี้เขาเป็น มันแบบ world เป็น world class ใช้คำนี้เป็น world class ก็คือเป็นระดับโลก ที่แท้จริง พยายามจะให้คำตอบที่อาจจะจับต้องได้มากกว่านี้คือเขา อาจจะเป็นมนุษย์ธรรมดาจริงๆกว่าหลายๆคนคือง่ายๆกินง่ายอยู่ง่าย ไม่มีเรื่องอะไรมากมาย มันอ๋อสบายใจคือคำที่อยากจะใช้อยู่ด้วยแล้วสบายใจคุยด้วยแล้วสบายใจไม่เหมือนกับบางทีเราไปเดินเข้าไปในฉากแล้วแบบ มันจะเป็นยังไงแต่พี่ว่าวันที่พี่รู้สึกอึดอัดกับแขกมันไม่มีแล้วอะตอนนี้ทุกวันนี้ก็ถ้ามานั่งคุยกันก็อยู่ในโหมดเปิดใจไปแล้วครับก็ไม่มีอะไรที่ต้องรู้สึกว่ามันต่างจากที่อื่นเพราะแขกทุกคนก็ถือว่าพิเศษหมดสำหรับพี่
พี่วูดดี้ได้รับอะไรจากสิ่งที่ลิซ่าพูดออกมาได้คุยกับพี่วูดดี้บ้าง
อะไรนะครับ
ที่เป็นซูเปอร์สตาร์มากๆต่างๆ
คำที่อาทิตย์นี้เราใช้กันแล้วเมื่อกี้ก็พูดก็คืออ่ะเนี่ยแหละเมื่อกี้เนี่ยคือผมว่าลิซ่ายังไม่ใช่ Soft Power แต่เป็น Hard Power ของเมืองไทย แล้ววันนี้ก็อยากให้เห็นว่า Hard Power เนี่ยมันไม่ soft แล้ว มันหนักมันหนักจริงๆแล้วผมว่าเป็นแรงบันดาลใจ ไม่ใช่ว่าคนไทยต้องเป็นศิลปิน แต่ผมว่าคนไทยทำอะไรก็ได้ในโลกใบนี้ครับและอยากให้วันเวลาผ่านไปแล้วก็ให้ความเชื่อว่าเราไม่สามารถมีที่ยืนบนโลกใบนี้ได้ผมว่า อย่างที่เห็นนะครับหลายๆแบรนด์ก็สามารถไปกันได้แล้ววันนี้ ผมว่าวันนี้มันเป็นยุคอันรุ่งเรืองมาก ของวัฒนธรรมเราสังคมเรา มันมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นกับประเทศไทยแล้วก็สังคมเราก็นั่นแหละสิ่งที่ผมเห็นนะมันเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงหนึ่งพลังของคนคนหนึ่งที่อยู่ได้นานสุดนานมากในวงการเนี่ยอายุ10 กว่าจนถึง20 กว่าจะ30และดูเหมือนไม่มีวันสิ้นสุดสอง เห็นแม่เขาที่ สอนเขาตลอดผมจำได้เลยประโยคนึงที่แบบ เขาเคยตั้งคำถามครั้งแรกเราเจอกันว่าเหมือนกับ แล้วสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันบาปไหม เพราะว่าเหมือนกับในการปฏิบัติต่างๆการที่คุณไปสร้างกิเลสการสร้างความมัวเมาการสร้างอะไรให้กับผู้คนมากมายเนี่ยมันบาปไหม นะแล้วก็ไม่ได้คำตอบมาด้วยกันว่าตราบใดที่เจตนามันคือสร้างแรงบันดาลใจสร้างความรู้สึกดีๆเนี่ยยังไงอ่ะมันก็ไม่ได้สร้างความทุกข์ให้กับผู้คนก็เลยถึงมาว่าเขาเป็นมากกว่าที่คุณเห็นนะฮะคือมันมีการกรองมันมีการเจียระไนกว่าจะมาถึงตรงจุดนี้ได้ก็ภูมิใจในตัวเขาแล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้เขาไปเรื่อยๆให้เขาได้มีโอกาส ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จแล้วผมว่าเขาเกินคำว่าสำเร็จไปแล้วที่เหลือมันเป็นแค่ <laughs> ผมว่าที่เหลือเป็นโบนัสของชีวิตเขาก็ยินดีกับเขาด้วยแล้วก็ต้องขอบคุณเขาที่เขาทำให้เมืองไทยเราเป็นที่น่าสนใจ มีซีรีส์ก็ติดต่อเขาไปเล่นมันก็เลยยิ่งทำให้คนแบบรู้สึกรู้จักเขามาก มันชิ่งไปหมดเลยทุกภาคส่วนครับ
จะมีโอกาสบ้างไหมครับว่าแบบร่วมโปรเจกต์ต่างๆหรือว่าลิซ่าอยู่ใน S2O บ้างไหมคะพี่วูดดี้
หมายถึงว่ามาร่วมงานเป็นศิลปินอย่างเงี้ยเห
หรือว่า อาจจะเป็นศิลปินอะไรอย่างเงี้ย
รอ ก็คิดว่ามีนะครับคิดว่ามีคิดว่าคงมีสักวันคงมีอยู่แล้วเพราะว่าเราเองมองว่า
อ่า
EDM ก็ถึงจุดหนึ่งที่มันอาจจะมีการกลายพันธุ์ไปเป็นอย่างอื่นใดๆ S2O ไม่จำเป็นต้องจบที่ EDM อย่างเดียว
ค่ะ
ก็คิดว่าคงมีศิลปิน หลายๆคนหลายๆวงที่จะได้มีโอกาสมาร่วม collab กันเขาก็น่าจะเป็นหนึ่งใน choice ที่เราคงอยากได้ในอนาคตอยู่แล้วเพราะคนไทยชอบไงครับก็มีหลายวงที่เราก็กำลังคิดอยู่เหมือนกันสำหรับปีต่อๆไป นะก็รอดูกันถ้าไม่เมืองไทยก็ต่างประเทศที่ S2O ในเมืองอื่นๆครับ